เท็ดดี้
เก่งกว่าเราเยอะ
เท็ดดี้ครับ หัวหัวหน่อยจี้จี้ จี้จี้จี้ จี้จี้ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย ขอมือ อืม อืม
กระโดดแม่
อืม
กระโดดลูกร้อนแล้วน่ะ
อืม อืม
แหม
อืม ไอ้ปีนปีน งูงี้งูงี้
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
เจอกันอีก สรุปแม่ยังไม่ไปใช่ไหม
เดิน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 ไอ้
แม่จะทำอะไร เดี๋ยว
ไงแท้แต่ไม้ บ๊ายบา
แม่จะซื้ออะไรมั่ง
ย